สวัสดีครับวันนี้พบกับช่างเบนนะฮะ วันนี้ก็จะมาตัดทรง รองทรงสูงไม่ขาวเนาะ ไม่ขาว รองสูงไม่ขาววันนี้ได้เปลี่ยนจากคุณลูกค้านะโอเคเรามาเริ่มกันเลยครับ นี้เราจะใช้รองฟันเนาะเป็นรองฟันเบอร์สูงเปิดทรงขึ้นไปครับ ตรงนี้ผมลูกค้าบางนะฮะเนี่ย ใช่ไหมผมลูกค้าบางนะลูกค้าไม่ได้เป็นทรงเก่ามาเป็นเปิดข้างนะแต่ ลูกค้าผมตรงนี้จะบางแต่จะเหมือนเปิดข้างเลย
สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้ จะมาบรรยาย อธิบายนะวิธีการ ตัดรองทรงสูงเปิดข้าง เอาทุยสูงหรือทุยกลางครับช่างเบนซ์
ลูกค้าจะทุยมาหน่อยทุยกลางๆเนาะไม่สูงมาก
ทุยกลางนะไม่ต้องสูงมากนะครับ ก็จารย์เบนซ์ก็ใช้ รองฟันเบอร์2นะครับรัวๆขึ้นไปเลย ความยาวก็ไม่เกินนะครับ6 มิลลิเมตรนะรองฟันเบอร์2นะครับ
เอาก้มนิดนึงครับ
วิธีการให้ลูกค้าก้มศีรษะลงนะครับเพื่อจะ ให้การไถของเราเนี่ย มันง่ายนะครับก็ส่งสัญญาณบอกลูกค้านะว่า คุณลูกค้าครับคุณลูกค้าคะ ช่วยก้มหัวให้ช่างนิดนึงนะครับ อย่าไปกดหัวลูกค้าลงนะเพราะลูกค้า เขาไม่รู้ตัวนะครับเราต้อง ส่งสัญญาณบอกให้เขาก้มนะ ถ้าไปกดหัวนะครับจะทำให้ลูกค้านะครับรู้สึกไม่พอใจนะครับบางทีเราไปกดนะครับหัวเขาลงโยกซ้ายโยกขวา ไม่เหมาะนะเขาขอให้นักเรียนช่าง นะครับค่อยๆพูดคุยกับลูกค้านะ
อันนี้ลูกค้าสั่งทุยกลางเนาะเราก็บังคับทุยให้อยู่ประมาณทุยกลางก็จะอยู่ประมาณไม่เกิน กลางใบหูเห็นไหมฮะ
หมายถึงว่ากรอบทรงใช่ไหมอาจารย์เบนซ์
ใช่ฮะทุ
ครับ
ยข้างหลังนะฮะอยู่ไม่เกิน
นะครับ ความทุยนี้
กลางใบหู
ลูกค้าเป็นคนสั่งหรือว่าช่างเป็นคนเลือกให้ครับอาจารย์เบนซ์
อันนี้ลูกค้าสั่งฮะ
อ๋อครับแต่ช่างตัดผมก็ต้องแม่นในการ ขึ้นทรงนะครับ ดูนะครับว่าความทุยเนี่ยมัน ได้ระดับตามที่ลูกค้าสั่งหรือเปล่านะครับ นะครับ ก็นะครับช่างเบนก็จะใช้นะครับ หวีล็อกเส้นผมเพื่อไม่ให้ปลายผมมันวิ่งหนีปัตตาเลี่ยนนะ แล้วก็รัวๆนะครับรัวๆปัตตาเลี่ยนขึ้นไปเลยนะครับ ไถแนบแล้วสะบัดออกนะ หรือเรียกภาษาช่างเขาเรียกว่าเผยๆออกนะครับ ถ่ายเสร็จแล้วนะครับก็ แอบดูกระจกเรื่อยๆนะครับ สังเกตว่านะครับช่างเบนซ์เขาจะใช้มุมปัตตาเลี่ยนด้านขวาแล้วยกมุมด้านซ้ายปัตตาเลี่ยนขึ้นนะ เพื่อไม่ให้กรอบทรงมันเสียหายหรือสั้นเกินไปนั่นเองนะครับ ครับช่างเบนซ์เขาก็จะแอบดูนะครับว่า ซ้ายขวาเขา มันได้หรือเปล่ามันสูงเท่ากันหรือเปล่านะ เขาจะตัดไปด้วยนะครับจะแอบดูไปด้วย นะครับ ตอนนี้นะครับ
นี่ใช้เป็นรองฟันเบอร์1นะคะ
ก็เปลี่ยนรองฟันเบอร์ 1แบบรวดเร็วนะ
แล้วเนี่ยเราจะปรับฟันให้สุดเลยค่ะ
ก็เพื่อต้องการจะให้เป็นเบอร์นะครับ 1.5 ใช่ไหมครับอาจารย์เบน
ใช่ค่ะ
เพื่อจะให้มัน รับกับเบอร์ 2 นั่นเองนะครับ ความยาวที่ได้นะครับก็จะอยู่ไม่เกิน 4.5 มิลลิเมตรนะ ก็ใช้มุมปัตตาเลี่ยนนะครับสไลด์ขึ้นไป นะครับ
แล้วก้มนิดนึงค่ะ
ก็ไถนะครับเผยๆนะครับหรือไถสะบัดข้อมือก็ได้นะ
ไทย
จะเรียกเผยนะภาษาช่าง
ใส่เชื่อมเบอร์2 นะคะ
คือสะบัดข้อมือนะครับเพื่อจะ ให้นะครับ ความยาวที่ได้นะ ไปคอนเน็กหรือว่าเชื่อม กับเบอร์ 2 นะครับ ซึ่งมีความยาวอยู่ 6 มิลลิเมตรนะครับ 6 มิลลิเมตรกับ 4.5 มิลลิเมตรก็ มันจะใกล้เคียงกันนะ ไถเลี้ยวๆนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา สะบัดข้อมือขึ้นนะครับให้มันกลืนกันนะ สิ่งสำคัญนะครับกรอบทรง ความสูงชัดเจนแล้ว ความทุยได้แล้วนะครับ ยังเหลือความนวลกลืนหรือความ balance นะ สไลด์ขึ้นไปนะครับ
ทีนี้เราก็จะแบบเป็นฟันเบอร์ 0เป็นเบอร์ 1ปกตินะฮะ
ตอนนี้นะครับ ช่างเบนเขาก็ ยกก้านหูปรับขึ้นมานะครับ เปลี่ยนเป็นเบอร์1นะครับ ความยาวที่ได้นะครับก็ไม่เกิน3มิลลิเมตรนะครับ สะบัดนะครับ มุมมันด้านซ้ายด้านขวาขึ้นไปนะ
ปรับไปปรับมานะครับ
ตรงไหนที่มันเป็นหลุมนะครับ ช่างเบนเขาก็จะถอยหูปรับ เป็น 1.5 นะครับ ตรงไหนที่มันเป็น เนื้อที่ปูดขึ้นปกตินะครับเขาก็จะปรับเป็นฟันเบอร์1นะ เรียกลองฟันก็ได้ ลองเบอร์ก็ได้ บล็อกก็ได้ มีตั้ง3ชื่อนะ ครับก็สไลด์ขึ้นไปนะครับ เพื่อจะเชื่อมกับเบอร์ 1.5 นะครับ จาก 3 มิลลิเมตรนะครับ ขึ้นไปเชื่อมกับเบอร์ 1.5 หรือว่า 4.5 มิลลิเมตรนะครับ มันก็จะใกล้เคียงนะครับ มันจะทำให้ผมมันตัดจาก สั้นไปหายาวนะครับ ก็คืออะไร มันจะนวลๆนะ นวลๆกลืนๆนะครับ ไม่ขาวนะครับ
เอาไปนิดนึง
นะครับ สะบัดข้อมือครับขึ้นไปเรื่อยๆนะ ให้มันเหินๆขึ้นไปเชิดๆเพื่อให้มันคอนเน็กกันนะครับ ถ้าเราต้องการอยากให้เส้น จุดจรขอบ มันคมนะครับ ก็ ใช้รองฟันเบอร์1ก็พอนะครับ ถ้า 0.5 นะมันจะบาง มันจะมองไม่ค่อยเห็นเส้นนะ จุดจอนนะครับแล้วก็สไลด์ ให้มันบางเท่ากับด้านซ้ายนะครับ บางทีนะครับช่างใหม่ก็คิดไม่ออกว่า นายแบบนะครับ เดินมาเข้าร้านมาเนี่ย ลูกค้าจะตัดทรงอะไรดี คิดไม่ออก บางทีก็ซ้อมแต่ รองทรงสูงครับทรงนักเรียน หรือว่าเป็นช่างฝึกใหม่คิดไม่ออก นะครับ พอได้ระดับแล้วนะครับ
แล้วก็ถอดฟันรองออกนะฮะ
ถอดรองฟันออกนะครับ
นี่ก็ใช้หวี นี่เลยหวีใหญ่เก็บขอบ
ครับ ทีนี้สังเกตว่าปีกมันจะบานใช่ไหม
ใช่นะครับปีกมันจะบานอยู่
ปีกมันบาน ด้านซ้ายด้านขวาที่มันชี้นะครับ ก็เป็นงานของหวีนะครับรองฟันก็หมดหน้าที่แล้ว นะครับช่างบินก็จะ ใช้หวีโต้นะครับขนาดกลางนะ ก็จะเก็บปีกออกสอยปีกออกนะ จุดนี้ครับที่นักเรียนช่าง หรือว่าช่างมือใหม่นะครับ ทำไม่ได้เรียนน้อยซ้อมน้อยนะครับแต่อยากเก่ง นะครับคุณต้องเรียนนะครับซ้อมเยอะๆนะ ถ้าเราไม่เก็บออกนะครับ ด้านข้างลูกค้าจะบานนะหัวจะบาน หัวจะเอียงนะครับมันจะบวมนะครับไม่สวย เพราะฉะนั้นนะครับลูกค้าผู้ชายที่ ไว้ผมสั้น โดยเฉพาะคนที่มีผมแข็งนะครับ อย่างในแบบท่านนี้นะครับก็จะผมมันจะชี้นะครับ90 องศานะ บริเวณด้านข้างนะที่มันชี้นะครับ เราต้องจัดการด้วยหวีนะ ให้กลมครับโค้ง slope ตามรูปศีรษะนะครับ ไม่ได้ยากนะ ค่อยๆปาดปีกออกเก็บปีกออกนะครับ ซ้อมบ่อยๆซ้อมให้หนัก แล้วเราจะทำได้นะครับ มันมีหลักมีเกณฑ์นะครับมีเบสิกพื้นฐานอยู่นะครับ นะครับ ดูช่างเบนเขาเก็บนะ เขาจะตัดผมนะครับ1แนบ2ยก3รอยนะครับ แล้วก็จะพลิกหวีขึ้นหวีลง นะครับ เพื่อให้อะไรครับเพื่อให้กรอบทรงครับ หรือรองฟันเบอร์2นะครับ คอนเน็กกับ ผมส่วนบนให้ได้นะ โดยที่ไม่มีข้อมีขั้นไม่มีขอบด้วยนะครับ เห็นไหม ที่เขาเก็บขึ้นมามันจะโค้งครับ เนี่ยจุดที่จะไปอะไร ไปมัดใจลูกค้านะครับโดยเฉพาะลูกค้าสั่งทุยกลางนะครับ ลูกค้าก็เห็นความทุยตัวเองก็จะชอบนะครับ ไปตัดร้านอื่นหัวแบนเลย ตัดแล้วไม่ได้ทุยนะครับเขาก็ไม่อยากตัดนะครับ เขาก็จะต้องอะไรกลับมาหาเรา นะครับหรือว่าเขาอยากจะตัดผมเขาก็จะนึกถึงร้านเราเป็นอันดับแรกนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ฝึกฝนนะครับดีๆ
ตั้งสโลแกนให้ร้านนะครับนึกถึงทุยนึกถึงกำเนิดซาลอนครับ
อ๋อครับ นึกถึงช่างเบนนะ ครับอยากจะตัดผมชายให้นึกถึงช่างเบนด้วยนะครับ
นึกถึงทุยนึกถึงกำเนิดซาลอน
ช่างเบนของแท้ต้องใส่หมวกสีแดงนะ หมวกสีแดงยี่ห้ออะไรสุพรีมอ่ะ
อยากได้ทุยมาหาเราสิครับ
อยากได้ทุยมาหาเรา นะครับก็มาดูนะครับว่าช่างเบนเขาจะเก็บขอบยังไงนะ เขาก็จะค่อยๆเอียงหวีสไลด์ขึ้นนะครับชั่วชั่วชั่ว สังเกตว่าขอบปีกจะหายนะครับ เขามีการเกาปัตเตอร์เลียนด้วยนะ ในการรัวปัตเตอร์เลียนนะครับเพื่ออะไร เพื่อลบขอบลบเหลี่ยมนะครับ นะครับ เห็นไหมปีกหายแล้วนะครับเห็นไหม ผมมันก็จะ slope นะครับออกไป สังเกตว่าด้านขวานะครับก็ยังมีอะไร มันมีปีกอยู่นะครับตรงนี้เดี๋ยวนะครับช่างเบนก็จะมาเก็บแต่ฝั่งด้านขวานะครับหายไปแล้วนะ ครับ ยากนะครับสำหรับมือใหม่นะศีรษะนี้นะครับ ไม่ได้หมูนะ ครับช่างเบนเขาก็จะโยกหัวนะครับโยกไปถึงนู่นนะลำลูกกาเลยนะแล้วโยกกลับมาสะพานใหม่นะครับเพื่อจะตรวจดูขอบนะ ว่าขอบทรงอ่ะมันหายหรือยัง มันหายบานหายบวมหรือยังนะครับ
ลูกค้ามาเก็บทรงค่ะมาดูแผลซาลอน แต่ว่า
เกานะครับจะเกา เกาเกา
ตัดกับหนูนะ ตามใจก็ได้ค่ะ ล้างหมดเลยค่ะ
สไลด์นะครับโยกนะครับโยกหัวดูนะครับดูเหลี่ยมดูมุมนะ ครับช่างบินเขาจะโยก
500ค่ะ
นะครับ มือซ้ายต้องนิ่งๆนะครับ ถ้ามือซ้ายไม่นิ่ง เราจะไถนะครับ มันจะแกว่งนะ มือซ้ายต้องนิ่งๆครับใจต้องนิ่งด้วยนะครับ โยกอีกแล้วครับโยกดูนะครับว่า ได้ไหมสวยไหมนะภาพรวมนะครับ รูปทรงทั้งหมดนะครับสวยไหมนะครับ ดูนะ สเต็ปการสไลด์หวีขึ้นข้างบนนะครับเราก็ต้องคล่องด้วยนะ ทำบ่อยๆนะครับ รักมันให้มากครับ การเรียนตัดผมชายมันไม่ได้ยากนะ ให้เวลากับเขาหน่อยนะครับสัก30วันก็พอเพียงแล้ว นะครับแล้วก็ที่เหลือก็ไปหาประสบการณ์เอาเองนะครับไปตัด ต้องดูคลิปนะครับอาจารย์สอนตัดผมเยอะแยะเลย ไปดูว่าเขาขึ้นทรงยังไงนะครับจะขึ้นด้วยรองฟันหรือจะขึ้นด้วยหวีนะครับ หาแป้งนุ่มๆนะครับมาปัดกวาดเศษผมนะ ที่อยู่ท้ายทอยนะครับให้สะอาด นะครับแล้วก็ช่างเบนเขาก็คว้านะครับ ปัตเตอร์เลียนกันขอบ
กันขอบเลยครับ
นะครับมาเก็บบริเวณ จรนะครับข้างบนนะแล้วก็ กันขอบกันจรนะครับ ช่างเบนเขาก็จะใช้วิธีการนะครับ มุมไปด้านขวานะครับวาดเหมือนปากกาเลี้ยวโค้ง นะครับให้จรมันคมนะ แล้วเขาก็จิกลากจิกลากกลับย้อนกลับอีกครั้งหนึ่ง นะครับดันนะครับปัตเตอร์เลียนดันเข้าดึงออก ดันเข้าดึงออก โค้งนะครับให้อ่อนช้อยสวยงาม ให้จรมันคมๆนะ จุดนี้นะครับจะเอาเป็นจรตรงจรแหลม นะครับไปตกลงกับลูกค้าเลยนะ ครับ นะครับ ใช้มุมนะครับปัตเตอร์เลียนด้านซ้ายนะครับ นักเรียนช่างบางท่านหรือว่าพี่น้องประชาชนบางท่านก็ไม่เข้าใจนะว่า อยากจะได้ปัตเตอร์เลียนที่มันคมๆอ่ะแบบจิกปั๊บอีกคมแบบเหมือนลงไปมีดโกนเลย ไม่ได้นะครับอันตราย คมมากก็ไม่ดีนะครับเอาพอดีพอดี ที่มันคมๆคือเขาอะไร เขาลงเป็นมีดโกนด้วยนะครับ มันถึงจะคมนะ นะครับก็จิกลากลงนะจิกลากลง จิกลากลง วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับนายแบบ ท่านชื่ออะไรครับ
ชื่อตะครับ
คุณตั๊ก
ตะครับ
คุณตะนะครับคุณตะนี่อยู่สะพานใหม่ป่ะครับ
ใช่ครับ
ก็ขอบคุณนะครับคุณตะสะพานใหม่ที่อนุญาตให้ ช่างใหญ่นะครับถ่ายวิดีโอนะครับสอนระบบลง YouTube นะ ก็ขอขอบคุณนะครับช่างเบนซ์ นะครับ ที่อนุญาตนะครับแล้วก็ให้เสียงบรรยาย วิธีการนะครับการขอบการจรนะ
ตรงนี้เราจะปล่อยเป็นธรรมชาตินะคะ
อ๋อครับผม
ถ้าตรงนี้จะการสูงมัน
ไม่สวย
ตีนผมมันจะสูงไหมคะ
อ๋อครับ
คอลูกค้าจะดูยาวผิดปกติ
ครับ
อืม
ครับก็ขอให้ท่านทั้งสองนะครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับ กินอิ่มนอนหลับรอดพ้นจากโควิด -19 ฉีดวัคซีนแล้วก็ขอให้แข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ ก็ขอให้กลับไปเป็น14 ครั้ง ขอให้มีครอบครัวมีความสุขความเจริญนะครับทำธุรกิจอันใดขอให้สำเร็จ ครับอาจารย์เบนซ์ก็ขอให้มีลูกค้าเยอะๆนะครับขอให้
อืม
เป็นครูบาอาจารย์มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะๆนะครับ อาจารย์เบนซ์ท่านก็ตัดผมนะครับที่สถาน ที่ร้านกำเนิดซาลอนนะครับ เดี๋ยวจะตัดผมก็โทรศัพท์จองคิวเข้ามาเลยนะครับ การตัดผมนะครับก็ราคาย่อมเยานะ ราคาเริ่มต้นนะสตาร์ทที่150 บาทนะครับสำหรับผมทรงง่ายๆนะ ถ้ามีการไล่เฟดนะครับที่มัน เน้นไถขาวนวลคืนเลยนะครับก็ราคาก็200-300นะครับ วันนี้นะครับก็ช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ที่ช่างใหญ่อัปโหลดขึ้นทุกวันครับสดยิ่งกว่าตลาดสดนะ ก็ให้ความรู้ประชาชนมา3 ปีแล้วนะครับ ก็ ตอบแทนนะครับช่างใหญ่ด้วยการกดไลค์กดแชร์นะ ให้ นักเรียนช่างรุ่นน้อง ให้ช่างตัดผมนะครับรุ่นน้องรุ่นหลังๆรุ่นลูกรุ่นหลานได้ความรู้กันนะ เอามาแบ่งปันเอามาแชร์กันนะครับ อย่าหยุดที่จะเรียนนะครับ เราต้องพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปก็ลงใบมีดโกนครับ ให้จอนมันคมครับสำหรับ ช่างอะไร ช่างเสริมสวยนะครับหรือว่าช่างผู้หญิงนะ ไม่ถนัดเรื่องใบมีดโกนนะครับก็การขอบแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับพอแล้วนะ
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณคุณลูกค้านะคะที่อนุญาตเป็นนายแบบเนาะ ค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจ ตัดผม กับทางร้านนะคะก็เดี๋ยวจะมีเบอร์ทิ้งที่ติดต่อให้ด้านล่างค่ะร้านตั้งอยู่ที่สะพานใหม่ซอย52ตรงข้ามตลาดยิ่งเจริญเดินทางสะดวกมีรถไฟฟ้า นะคะลงสถานีแล้วก็เดินเดินลงเข้าซอยเลย
รับสอนไหมรับสอนไหม
ค่ะ รับสอนด้วยค่ะรับสอนด้วยเนาะ
โทรศัพท์มาสอบถามได้นะ
โทรศัพท์สอบถามได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณนายแบบด้วยนะคะลูกค้าคุณลูกค้านี่เป็นคุณลูกค้าจริงนะ ค่ะ
ไม่ใช่เป็นนายแบบตัดฟรีใช่ไหม
<laughs> ไม่ได้จ้างมา
<laughs> จ่ายค่าตัวไม่ไหวนะครับนายแบบท่านนี้ก็น่าจะ ค่าตัวแพงนะ
โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ครับ